สัญญาคุณปลื้มนะครับ ประธานยุทธศาสตร์การพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ท่าน ท่องเที่ยว กีฬาจังหวัด ท่านผอ.ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพัทยานะครับแล้วก็ สมาชิกเมืองพัทยา แขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนที่เดินทางมาที่เมืองพัทยานะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณนะครับที่เมืองพัทยา ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับได้จัดงานเทศกาลดนตรี
จากการค้าขายของนะครับก็มีการมีนโยบายในการให้ มาช่วยนะครับสนับสนุนขายของฟรีนะครับขายไม่ไม่มีค่าค่าที่ฟรีนะครับให้ทุกท่านนั้นได้มาร่วมกันจับจ่ายใช้สอยนะครับในในกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งงานดนตรีของพัทยาเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่สำคัญในการส่งเสริมภาพลักษณ์นะครับทางศิลปิน line up line up ศิลปินทุกท่านคงจะทราบอยู่แล้วนะครับและวันและในอาทิตย์ที่สามของ ราชการจังหวัดชลบุรีประธานในพิธีท่านสนธยาคุณปลื้มท่านประธานยุทธศาสตร์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและพัทยาอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานพัทยาท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรี คณะ ผู้มีเกียรตินะครับทุกๆท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับวันนี้มี หลายๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมกับเรานะครับผมนะครับและคณะนะครับซึ่งมีท่านท่านรองนายกเมืองพัทยาประธานสภาและสมาชิกสภาเมืองพัทยาทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดงานเทศกาลดนตรีหรือ PATTAYA Music Festival นะครับ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเราก็จัดอย่างต่อเนื่องมาตลอดทุกปีนะครับด้วยความคาดหวังในการสร้างนะครับมิติใหม่นะครับโดยการใช้ดนตรีเพื่อเป็นการ
เราคอยชมเธอไม่ต้อง ยาวๆได้เลยเราคอยเติมเธอไม่ต้อง ชอบเธอให้โกทิ้งเธอ เธอเธอเธอ ชอบใครให้โกทิ้งทุกเรื่องหัวกินชอบเธอชอบเธอว้าว